เริ่มต้นไม่มีเลยอ่ะ
ผมจะไปทำงานกับน้องชาย
รถ10 โลมันคือรถอะไรอ่ะ
รถเริ่มต้นนะครับรถแบบรถกำๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปทำงานผมไปทำงานรอบนึงเดี๋ยวผมซื้อรถ ครับ
ครับพี่ครับ
ได้เดี๋ยวให้ครับแป๊บนึง
นะเขาจะให้ตังค์ไปซื้อ20 โลอะครับ
โอเคแป๊บนึงครับ
เราต้องทำงานเองครับ
อ๋อโอเคครับพี่
จะไปเอาตังค์ก็ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาเงินไปไหมอ่ะไม่มีรถอ่ะ
ไม่ครับผมจะเก็บเงินซื้อ60 โลทีเดียวครับพี่สาว
ไม่ไงเอาเงินไปไหมเดี๋ยวช่วยสมทบทุน
พี่ป๊อปก็งั้น
เลขกระเป๋ามาเลขกระเป๋ามา
1519ครับพี่สาว1519นะครับพี่สาว ขอบคุณ
ผมลืมไปผมมีคันหนึ่งอ่ะเปล่า
ได้ครับพี่เบิกมาให้เลยผมไม่เอากุญแจนะพี่เบิกมาแค่เบิกรถให้อะครับพี่ชาย
ได้
เดี๋ยวผมจะไปซื้อรถกับน้อง
ขอบคุณมากครับพี่
ชีวิตได้ตังค์ใช้ด้วยมือ <laughs> ชีวิตได้ตังค์ใช้ด้วยกู เอาได้เงินใช้เฉยเลยสัตว์นี่ครับคันนี้เท่าไหร่อะครับพี่
นี่ประมาณ 6,000 ฮะ20 โล
แล้วระหว่าง 6,000 ผมซื้อ buggy ดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะถ้ามีถึงก็ buggy ดีกว่า
ครับ
ตำรวจมันใช้อาวุธประชาชนได้นี่ใช่ปะล่ะ
buggy ดีกว่า
ครับครับขอบมากครับพี่ชาย
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
ครับพี่นนท์ขอบคุณ
ส่วนน้องนะ
มันได้รถ C8 ตำรวจกับได้รถไอ้คันใหญ่ๆของตำรวจนะ
แต่ละไอ้ละไอ้ไฮเมื่อกี้ได้ของกูหมดตัวเลย
เลยป่ะอย่างเงี้ย
มันได้ของกูหมดตัวเลย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมกำลังใช้ชีวิต
หน่วยเก็บอะหน่วยเก็บตัวหลุดอะ กูก็นึกว่าพวกมันกูว่าชนซะ
บอยเลขเดิมป่ะเนี่ยพี่
แม่งเลย
เบลมึงบอกว่าหน่วยเก็บตัว
บอยเลขเดิมป่ะเนี่ย
ครับ บอยเลขเดิมครับ
โอเคพี่
ผมอยากจะเนียนเข้าเรเบลเหลือเกิน ใครมีปืนไหม
มันเนียนเข้าได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ อันนี้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
พี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
พี่ชาย
ฮะ
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมละครับ
ครับ
แดเนียลแกนครับ
แดเนียลเฮียอะไรครับเนี่ย
เอ้า
ผมไปแล้ว
มึงสิเฮีย ไอสัตว์มึงมากูไหมฮะ
เอาไหมล่ะครับ
มึงเข้ามาเด้มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเด้
เบิร์ดนี่เพิ่งโดน
ออกตู้มาให้ได้สิครับ
มึงก็จะอยู่แต่ในรูเลยพวกเจ็ดกาก
ตอม
ทุย
ตอมแก๊งที่เคยอยู่ในแก๊งเรา
กูเนียนแล้วกูเนียน กูเนียนกูเนียนยันพวกตัวเองจำกูไม่ได้ไอ้สัตว์มึงคิดดูแล้วกัน
ไปก่อน เพิ่งออกจากตลาดข้างบนไป
ขับรถอ่ะ
ขึ้นไปกูเปลี่ยนรถหน่อยพี่โดอยู่ไหนพี่ พี่ชาย
ส่งกีไปให้แล้วไงบอย
ไม่กูไม่ได้กูไม่มีโทรศัพท์ไอ้เหี้ยเซฮายมันปล้นกูไป
มึงเห็นเขาข้างเขา
เอาพี่ผมก็ได้พี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
ในบ้าน
เหี้ยเข่าตรงรางรถไฟอ่ะ
เขารางรถไฟที่เคยช่วยเคสอยู่อ่ะ
เออ
ขึ้นมาบนยอดสุดจะมีเสาอากาศอ่ะนั่นน่ะ
1519
รถวนไปวนมา
พี่ชายนี่ก็
โอเคโอเค
ก็โง่ดีเหมือนกันนะครับ
โอเคโอเค
แก๊งนี้เขาเงียบกันเลยไม่ตีกันแล้วจีจีซิกซิก
เหรอครับเหรอครับ
โอ้พี่การถ4 โลพี่ก็ไม่รอดนะ
แต่มันไม่มี
พี่เบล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 
เออ
พี่เบล
เสียงดีในการลากเลยนะ
ค่ะเอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
ไม่มี
โอเคโอเคโอเค
พี่โคตรซื่อบื้อเลย
อันนี้นมเอง
ไอ้คนติดตู้
มีครบละเดี๋ยวตอนออกเองมาช่วยพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ส่งจีพี
กาจอกาจอ
ไอ้หนุ่มมึงไปใส่ชุดก่อนนะ7 บาทเขามีชุดเฮ้ยอย่าเลื้อน
ไม่มีได้ดิออกมา
เฮ้ยไอ้สองตัวบาท
ว่าไง
อะไรวะอะไรวะเอ้ยมันด่าผมมาพี่ที่มันด่าเราพี่
ว่าไงมึงบังกูทำพี่อะไรเล่า
ว่ามันจะปรับทำไมวะนะ
กระจอกไอ้เหี้ยเลื้อนขยะพวกมึงไงสัตว์
กูพวกเดียวกันไอ้โง่ไอ้ควายพวกบอกอยู่พวกเดียวกันมึงงงเหี้ยอะไรเนี่ย
เรือนเฮียอะไรตู้ไอ้สัตว์กระจอก
เลื้อนไอ้เหี้ยอยู่แต่ในรูพวกมึงอ่ะ
เรือนน้ำเหี้ยอะไร
เอาเบ้า
อยู่กันมาทุกคน
กูก็บอกว่าพวกเดียวกันมึงนี่มันซื่อบื้อจริงๆมึงมันซื่อบื้อหรือมึงโง่หรือมึงจำเสียงกูไม่ได้ไอ้ควายฮะ
เรือนน้ำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะ
มึงจำกูไม่ได้จริงๆเหรอไอ้เหี้ยมีกล่องซ่อมไหม
กระจอกไอ้สัตว์
พี่
ซ่อมเร็วไอ้พวกโง่กูได้ชนต่อไอ้เหี้ย
หมดเหมือนกันพี่หมดเหมือนกันเย้โอ้เดียวกันเดียวมา
กูเฉลยดีกว่ากูเฉลยดีกว่า
เออพี่เฉลยเถอะ ไม่มีรถกลับแล้วนะ
มึงชนกูทำไมกูถามเนี่ย
เอ้า
เอา
ทำไม
เหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะน้อง
มาดิ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส
พวกเราไอ้เหี้ย
เรเบลอ่ะ
โคตรปั่น
โอ้ย
มึงเอากล่องซ่อมมาเลยในตู้อ่ะตลอขอกล่องซ่อมหน่อยครับ
โดนจับก็โดน
โอ้ตะบอย
พี่ตำรวจครับขอกล่องซ่อมหน่อยครับ
พี่ว่าควรจะรู้
ผมก็โดนทั้งตัวเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรเลย
โอ้แย่จัง มีเงิน มีเงินไหมครับ เขาได้ส่ง
โทรศัพท์คืนไปดิ
เอาโทรศัพท์กูคือมากูเองไอ้เหี้ย1519
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูจะรั่ว
ทางเลย
1519
ไอ้เหี้ย
ชีวิตพ่อเมืองจังเองก็ไม่ได้ ไล่บังกูตายเหี้ยก็ไม่
พี่บอยเรียกอะไรพี่บอย
1519ไอ้สัส
ไอ้พวกมัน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 
ไอ้เหี้ย
ให้ยังเนี่ยไอ้สัตว์กูจะไปแล้ว
แต่บอยมีโทรศัพท์อีกสักเครื่องไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วแล้วรถกูพังอีก เวงกรรมจริง
ไปยังไงล่ะเฮนี่
ขอโทรศัพท์สักเครื่องได้ไหมเดี๋ยวออก
ครึ่งครึ่งรถมา
ไปได้ใช่ไหมไป
ขอโทรศัพท์สักเครื่องได้ไหม
จำกังเองไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่พอบอกแล้วอย่าไม่อยู่อีก
มีตังค์700ไหม
มีผม
กรีดมาช่องรถ
ผมมีอยู่600ผมมีอยู่600
กูแม่มีเลยลงไปโกกสิ
โอเคพี่เดี๋ยวผมมาโกให้
ตู้นี้ไอ้เหี้ยตังหลวกตังตำรวจเอ๋อหมกไอ้เหี้ยมังเอาเอ๋อหมกเลยหมอเหออะไรเอ๋อ
เอาตำรวจเอ๋ออีกแล้ว
ทำไมมังหกไล่ขนาดนี้
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เขาไม่กล้าเอาหมอเอ๋อเว้ยเพราะว่าเขาจะโดน
เอ๋อไปแล้วนี่
โกแล้ว
เห็นหมอเอ๋อไปหนึ่งนี่
แจ้งข่าวมาว่าไฟดับ
ใครไฟดับนะ
ถ้าไฟมาจะเข้ามา
ใครไฟดับนะ ฮะใครนะพี่
ทอม
อ๋อลุงทอง
โอมาแล้วให้มาแล้วนะ
ไฟดับไฟดับไฟ
ถือว่าเขาโชคดี ปวดหัวเลยไอ้สัก
บ้านโดนยึดไหมอ่ะบ้านโดนยึดไหม ป้า
กาลาปา
ไป
ว่าไง
เอ๊ะ
อยู่ตรงไหนกำลังไป
กูไปแต่งตัวตำรวจวะ
โดนพร้อมพี่เบลอ่ะ
เห็นแล้วไอ้สวสองลอกแล้ววังนี้
เฮ้ยมันไปเอาบัตรประกันมายังวะตอนแรกมันไม่มีบัตรประกันน่ะ
เอาไปแล้วไปแล้ว
มันไปเอามาแล้ว
ไปเลยสองใบฟรี
เก็บบูธเขาดูจังนี้ ไกลมา
ดูจริงดูจริง
แล้ว
กักเลเบลอ่ะ
หรือว่าเป็นกักเลเบลดูจัดเลย
แล้ว LK มึงไล่ชงกูทางมาเมื่อกี้
หรือว่าเพราะผมทำคอยว่าเขาหายว่าเขาเลยกลัวใครเนี่ย
ไอ้บอย
ว่าไงสิ
มึงกับกูต้องเป็นตำรวจแล้วอ่ะ
เขาเจ็บอยู่นะ
โดนจับช่างแม่งโดนคดีก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เขาเจ็บอยู่นะฟัง
ไปพี่
เจ็บอยู่
จัดอะ
แต่เราก็เริ่มนี่ละเดี๋ยวรอต้องหานี่อ่ะ
รถตำรวจมา
กูหาวิธีเข้าไปก่อนอ่ะ
พี่ชิโร่พี่
หลังดีนี่
อุ้ยหวานหมาหวานเลยนี่กูจะไปเป็นตำรวจนี่
หวานหมาเลยอ่ะ
วนแล้ววนเล่าไม่รู้จะไปไหนแล้วจังหวะเนี่ย
ใช่วงเหมือนกัน วงจงตีกันเองแล้วพวกกูนี่
ใครคือใครไม่รู้ดิ
บอล
หนึ่งเคส
เพิ่มอีกแล้วเหรอ
หนึ่งเคส
จุดตู้ปลาเหลือประมาณ 80%
เพิ่มเคสหนึ่ง8บอลคือใครไม่รู้
โอเคโอเคมีข้าวป่ะ
วะ
มีข้าวไปบุ๊
มีพี่เล็ก
นั่งกันอยู่สองคนนั่งอยู่สองคนนี้อ่ะเชี่ยพี่จะตายอยู่แล้ว
มาแป๊บหนึ่งดีกว่า พอกินแป๊บ
พี่ส่งผมนี่ก็ได้เดี๋ยวผมเบิกรถไป
อยู่ในจุดที่แบบชีวิตไว้ใจใครไม่ได้อะ อันนี้เราหาที่รวมอยู่ใช่ปะ
ทำกันยับเลยอ่ะพี่
อะไรนะ
เขาลำกันยับเลย
ลำนี่อะไรวะทวิตเหรอ
ประชาชนอ่ะดูดิ
ประชาชนประชาชื่อเนี่ยนะ เดี๋ยวมึงโดนพวกกูประชาทัน
เนี่ยเราโดนอยู่
115
เจอบ้านเว้ย เจอบ้านเลยพี่
พวกเรา
บ้านพี่บอยกลับบ้านกลับบ้านพี่โนบอกกลับบ้านก็ดีแล้ว
กลับบ้านเหรอพี่พี่โนอยู่บ้านเหรอ
กลับบ้านเนี่ยอยู่หน้า
พี่ใครพี่หอย โอเคครับพี่ช้า
รีบมากันผมรีบไว้
ไม่เป็นไรไปเลย แล้วใครมันตีกันตรงที่เลี้ยงหมูวะ เอ้ยตรงที่ขายหมูวะ วาย ไปแล้วครับเดี๋ยวหลังดีที่ผมลงตีมแล้ว
เอ้ยฉามั้งวะ
พี่ผมมี
อ่ะมันมึนเฮียอะไรมันขับหนีกูเพื่อ
ทวิตแม่งรำมันยับเลย ทวิตเดือดจัด
มันเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
880371พี่
สวัสดี
เป็นไงว่าเนื้อเพื่อนเออบ้างไงวะเพื่อน
สวัสดีครับ
เลยยังไม่ได้เอ่ยสักศึก
สวัสดีครับพี่ไฮ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
อันนี้ใครครับ
อันนี้เดาไม่ยากเลยเนี่ยจำหนวดได้
ผมเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ครับ
พี่บอย
เขาบอกว่าครับว่าไงครับ
399749
วันนี้พี่บอยติ่มจังพี่
ไม่ติ่มนะครับใครติ่มนะครับ
399749
วันนี้พี่เอ๋อไปหนึ่งรอบแล้ว
399749
จริงเหรอพี่
มันเอาพี่ช่วงบ่ายไอ้สัตว์แม่งกูไม่ไหวกับแม่งแล้วไอ้เหี้ยเอาไงดีวะไอ้สัตว์ลื้อแม่งเลยป่ะลื้อถอนแม่งเลยป่ะ
หรือไม่ยังไงอ่ะมันหรือเรา
หรือยังไง
หรือเหี้ยอะไร
หรือเราอย่าง
สภาพพวกมันจะมาลื้อพวกกูเนี่ยนะโอ้โหพี่โนพูดดิพี่โนบอกไปดิบอกไปดิพี่มันจะลื้อเราได้ไงวะพี่พูดไปดิ
มันไม่ลื้ออะมันยกไปทั้งหลังเลยอ่ะ
พี่บอกไปดิว่าเสาอะฐานเราอะทำมากับอะไรพี่บอกไปดิพี่โนพี่พูดดิพี่พูดดิ
พี่โนบอกกูยังไม่ไหวเลยอะ
ไอเน็ตที่เสียเมื่อวานน่าจะมาเสียวันนี้เนาะเอาจริงอะ
พี่เข้ามา
ชีวิตกูถ้าไม่ได้เล่นเกมกูนอนไม่หลับแล้วกูบอกให้
เออมันไม่มีแฟชั่นฟาร์มอะน่าจะมีแฟชั่นฟาร์มเยอะนะ
ผมมีความสุขจน
โอ้ออกเมืองแล้วนะเดี๋ยวหลังลีเข้ามา
เธอเป็นมากกว่ารักอะเพราะเธอ
เจอกันครับ
เย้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 โคตร flow โคตร flow
ฉันเสียเวลาทั้งชีวิต
ในบ้านดีกว่า
เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
ไปตะบอลในบ้านดีกว่า
แต่ว่า
แต่สุดท้ายก็เจอ
พี่บอยมีอาหารป่ะพี่
ไม่มีเลยทุกอย่างอ่ะ
มีอาหารบ้างครับ
พี่มีเป็นเอาให้
จากนี้คือลมหายใจก็คือเธอ
แล้วถ้าครั้งแรกอะครั้งแรกอะไร
บอยพรุ่งนี้ประมูลรถพี่
เออพรุ่งนี้ประมูลรถไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์เลยจริงๆครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงอ่ะเจอเธอตั้งแต่ฟันน้ำนมอ่ะ
ทั้งคู่ยังอะไร
ทั้งคู่ยังเด็กอ่ะไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนอ่ะใช่ปะ
แต่เพราะอะไร
เวลาทำให้ผ่านการเจรจาผ่านรถพัฒนาจราจรเราไปเป็นประชากรเราไม่ใช่เทวดา
ไอ้นี่อย่า
บางทีผมแย่
ไม่ตายเฮียตาย
ผมเลยชอบทำให้เธอเหนื่อยเวลาเธอก็ต้องมาอีกผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบิดผมก็เลยได้ดิผมไม่ได้จะยิ้มจะได้ผมไม่ได้ไม่ได้จะไม่ได้ผมไม่ได้เรามันก็จะไม่ได้
เฮ้ยเงียบแป๊บนึงเฮ้ยเงียบ
ไหนพี่บอกว่าคนเราต้องมีปีศาจในตัวไงพี่
อาหารกระเป๋าอะไร
1599พี่
ไอ้เหี้ยรูปหาย
อันนี้เครื่อง V18 นะครับเนี่ยคันนี้ เกียร์นี่
คนเราต้องมีปีศาจในตัวใช่ไหมพี่ชาย
เกียร์กระแดด
ไอ้โฟกไอ้มีปีศาจในตัวป่าวะเพื่อน
มีพวกมีปีศาจอ่ะปีศาจม่วงอ่ะ
ไอ้วะเพื่อน
<coughs> มันยังไม่ออกมา มันยังไม่ออกมา นานๆที
วันนี้ปีศาจฆ่าบังงาดวะเพื่อน
เฮ้ย
มันเป็นเพื่อนกันแล้วอะพี่โนพี่ดูดิ
เปิดจุกก่อนมึงไงไอ้เหี้ย
มันเป็นเพื่อนกันแล้วอะไอ้เหี้ย มึงเปิดจุกยังฮะ
จุกอะไรพี่
มึงเปิดจุกยังพี่โนถามเนี่ยไอ้สัตว์มึงตอบสิ
ไม่ใช่
จุกอะไรพี่
ไม่ใช่เจไดหมายถึงไอ้ที่เนี่ย
เออ
ไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่เนี่ย
ไอ้เจไดไม่น่าเหลือพี่น่าจะเปิดไปนานแล้วพี่ว่า
อ๋อ
อ๋อเปิดจุก
ว่าพี่ว่า
ไอ้โฟกมึงเปิดจุกยัง
ยังไอ้โฟกยังไม่เปิดจุก
โตแล้วเพื่อนเลิกติดได้แล้ว
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยไอ้สัตว์ เราจะไปใช้ชีวิตในตู้ปลากัน
อย่างที่เราเคยบอกเราใช้ชีวิต1/4ไม้
มึงเป็นอะไรอันเนี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอะ
เราจะไม่ทิ้งกัน
รัวๆเลยว่ะพี่
ไอ้หัวถุงนี่ใครอะ
พอเพลงครับพี่ขอเพลง
แต่ละคนเสียง
ทุกคีหลังเคสนะ
เคสหลังลีหรือเปล่า
ทุกคีหลังเคสนะ
เคสหลังลี
เท่ากับ
อันนี้พี่มาดีป่ะน่ะ ส่งนักเรียน
เท่ากับคสช
ส่งนักเรียนส่งนักเรียน
ใครวะ
พี่มาดีอ่ะ
เอาดีเหรอ
ไป
ครับครับ
เอ้าพี่เดมอนโอ้โห
โฟกเข้าไปตัดผมใหม่ได้ป่ะเพื่อน
ได้พวก
ไป
ต้องรอก่อน4 นาทีเลียมันรีแล้ว
ทันปะไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวพี่ไปตัดไอ้นี่เลยเดี๋ยวถักได้ล็อกเลย
ไปพี่ไปเป็นแก๊งสเตอร์กันดีกว่า
เออแก๊งเซอร์เขาถักได้ล็อกกันเหรอวะ
ไม่ไปใส่เกงรุดตูดอ่ะ
อืม
เกงรุดตูดอ่ะ
ไม่ต้องใส่เลย
ใช่ไม่ต้องใส่
ไอ้นี่ป่ะเห็นไอ้ผ้าถุงที่มันนุ่งๆป่ะพี่สีขาวอ่ะไม่ที่เป็นผ้าขนหนูเลยอ่ะ
เออ
เป็นนุ่งผ้าขนหนูกันดีกว่า เอ้ยมันนี่ผับเปิดป่ะพี่
มึงจะไปผับทำเหี้ยอะไรอ่ะอันเนี้ย มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะเนี่ยน้อง
พี่มา
ไอ้แจ็คเออ
โอ้พี่แจ็คกูไปละ
ไม่เดี๋ยวเราก็ไม่เราไปช่วยไม่ได้จริงๆไม่รู้ไปทำไม่รู้มันจะเข้าไปยังไงอ่ะ
คน
มันทำอะไรไม่ได้อะแต่เมื่อวานพี่บอยสุดจริงนะเมื่อวานพี่บอยสุดจริงตอนแรกผมคิดว่าฝั่งมันไม่แต่พี่มีเชิงอยู่ พอสักพักพี่บอยกูวิ่งไปเลยอะ
ก็เมื่อวานผมอีก15 วิอ่ะพี่
กูไม่กลัวเพราะกูมีเวลาคุกไงเดี๋ยววันนี้กูจะไปทำ
ดีนะโลเห็นนะโลวิ่งมาอุ้มโคตรโชคดีเลย
เออว่าน่าไปขายยาน่าจะได้
ไม่ต้องเยอะกว่านั้นเว้ยต้องเยอะกว่านั้น
พี่แล้วเอมันมีประมาณกี่คนรวมๆกันอ่ะ
โอ้
300-400โอ้โหแล้วเราอ่ะพี่
เราต้องก่อกบฏอ่ะก่อกบฏให้ประตูข้างหน้าเปิดอ่ะไม่ต้องแหกคุกอ่ะ
เราอยู่ประมาณ3-4 คน3-4 คนอะที่เห็นอะ
อย่าบั่นทอนพี่อย่าบั่นทอนอย่าบั่นทอน
คาดว่าวันนี้อะไรมันจะดีขึ้นเว้ย
เล่นยากจัด มันไม่รู้ต้องเล่นยังไงเว้ยไม่ใช่แบบ
พี่บอย ถ้าผมแบบไปขายของในตู้ผมจะโดนมั้งวะพี่
รอเฮียอะไรล่ะ
แล้วพรุ่งนี้มันประมูลรถแล้วแล้วของ
ไม่อาจ
ตู้ไม่ได้
เขาประกาศหรือยังอ่ะเขาประกาศยังว่าพรุ่งนี้ประมูลอ่ะ
ขายอ่ะ
เขายังไม่ได้ประกาศเลยไม่ใช่หรอ
พี่เอกบอกแล้วนะพี่บอกผมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ววันที่10
ไม่บางที
มันบางครั้งมันไป14 14อย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
มันเริ่มไป14
เออตอน
กำแล้วผมอุตส่าห์ผมแบบไม่รับงานวันที่10เพราะเราประมูลเลย พรุ่งเนี้ย
ไม่รับงานที่10รับไปเถอะ
ไม่ทันแล้วพี่มันไม่ทันแล้วไง
ก็เดี๋ยวก็ไม่ต้องรับอีกวันที่14ไง
โอ้โห
ปกติจะไปลองที่ไหนจะไปลองที่ไหนต่อจะไปลองที่ไหนต่อ
มันลืนผมไปสุรินทร์นะพี่
เฮ้ยพี่โนอยากไปเที่ยวสุรินทร์ป่ะพี่
แล้วก็ยาวเลยมหาสารคาม
อยากไป ช้างสุรินทร์ปะ
เชียงใหม่เชียงรายกลางเดือนผมไม่อาจจะไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ
มันจะเอาผมไปเป็นไอเนี่ยพี่ sound อะไรนะ sound engineer พี่ว่าไง
เป็นสาวเอ็นพี่ไม่ใช่สาว
พี่ดูดิเอาผมไปเป็นสาวเอ็นแล้วอ่ะพี่
หยอกหยอกหยอกพี่บอยพี่ชาย
ดิ้งนั่งดิ้งเลยครับ
พี่ว่าพี่ชีวิตผมจะดีขึ้นป่ะ ถ้าผมเป็นสาวเอ็นอ่ะพี่คิดดูแล้วกัน
ไม่ใช่แบบนั้นพี่
รอเดี๋ยวเราได้มันกันแน่นอน เดี๋ยวรอเจอกัน
ใครมีสบู่มา
มีพี่เรียกอะไรพี่
1038
โอ้โหไปเป็นตำรวจตอนไหนอะพี่น่ะ
เออมันดีก่อนไงรอตำรวจบุกอีกทีกูจะเข้าไปเนียนกับตำรวจ
แต่ใส่ชุดหน่วยงานเล่นตอรี่ไม่ได้นะ กูบอกก่อน เพราะว่ากูเพิ่งโดนใบไปมาจากที่กูใส่ชุดหมอไปกระทืบคนอะ
เอาเหรอ
รอเฮียอะไรล่ะ
นั่นมันหมอไม่ใช่เหรอนี่ตำรวจ
ชุดหน่วยงาน
ไอ้เฮียก็หน่วยงานเหมือนกันนะไอ้เฮีย
หาตู้เสื้อผ้าให้วองเลยอะ
เจไดอย่าทะลึ่งโพสต์ทวิตนะน้องพี่ขอ
บ่าพี่กำลังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นคำว่าซูพีมอยู่พี่
เย็ด ทวิตแม่งด่ากันชิบหายแล้วปวงหมดเลย พอแล้วครับผมลงทีมแล้วนะครับผมไว้เจอพรุ่งนี้นะวันนี้ก็เอาไปเบาๆ1 เออ